เทศบาลตำบลแม่กา ขอเชิญชวนร่วมงานกาดต้นไม้แม่กาครั้งที่ สาม กาดต้นไม้แห่งแรกในตำบลแม่กา วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พบกันที่อาคารโดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลแม่กา ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป อยากได้ต้นไม้มงคล ไม้ประดับตกแต่ง เชิญมาเลือกซื้อได้ที่กาดต้นไม้แม่กา กำลังมองหาอุปกรณ์ปลูกต้นไม้ หรือตกแต่งสวน เชิญมาเลือกซื้อได้ที่กาดต้นไม้แม่กา นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับร้านค้า อาหาร เครื่องดื่ม เพลิดเพลินไปกับดนตรีบรรเลงสด และกิจกรรมแจกของรางวัลต่างๆมากมาย อย่าลืมชวนคนข้างกายมาเดินเฉิดฉายในงานกาดต้นไม้แม่กากันนะคะ สำหรับร้านค้าที่ต้องการพื้นที่จำหน่ายสินค้า ลงทะเบียนจองพื้นที่ก่อนวันงานหนึ่งสัปดาห์ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หก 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 ศูนย์ ห้า หรือ ศูนย์ เก้า สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด ห้า ขอความร่วมมือผู้ร่วมงานทุกท่าน สวมหน้ากากอนามัยก่อนเข้างาน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ แล้วพบกันที่กาดต้นไม้แม่กา วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่อาคารโดมอเนกประสงค์เทศบาลตำบลแม่กา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาค่ะ